ปากาที่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกเคสจริงๆ เป็นนางเอกที่ถูกจับจ้องมาตลอดว่าเป็นลูกคุณหนู พอเป็นเคสที่สำหรับนางเอกดาวรุ่งพิมปพิงพิมประภา เลยทานให้สอบพิมพ์และน้องๆที่ ที่รู้สึกว่าขอบคุณกับทุกๆอย่างที่ทำให้เราเนี่ยมีวันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาว่าแม้แต่ชีวิตจริงๆของเธอนั้นจะไม่ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคุณหนูพันล้านอย่างที่ข่าวออกมาหรือว่าอย่างที่ใครๆหลายคนเข้าใจ เข้าใจว่าตัวของสาวพิมพ์นั่นเองนั้นก็ได้สร้างทุกอย่างที่จากน้ำพักน้ำแรงนั่นเองและมีทุนทุกมีทุกๆวันนี้ก็ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นของตนเองจนตอนนี้สามารถซื้อรถดูดูแลดูแลตัวเองและในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ